กินน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อ
สวัสดีครับ พ้อกับจารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ สิมาพากินปลาสวายนะครับ นี่ครับ หมกปลาสวายครับ หมกหม้อครับ ใส่กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ใบผักชีครับ เพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านเอามาให้ พ่อตั้นไปหาปลามาครับ เพิ่นเลยเอามาให้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับปลาสวายครับ ที่เอามาฝาก ก็ได้นี่ครับ ได้นี่ แนวมัก ผัก เพิ่นอิหยังก็พริกหยวกหวาน ของแซ่บเลยครับเนี่ย
พริกหยวกหวาน
พริกหยวกหวาน มาครับ มากินข้าวแซ่บๆนำกัน
พี่น้อง
พี่น้อง มา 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 กินไหม มาร์ตินกินกับพ่อไหม
อันนี้เอากับเรามาเลย
อ่ะ จิ้ม จิ้ม
จิ้มอ่ะ
อ่ะ นี่ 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 มันตากินไหมลูก กินกับพ่อไหม อ่ะ
ไม่
ลูกชายมักครับ ของลาวๆเนี่ย ของแซ่บเพิ่น โอ้ย ฮ้อนๆเลย
ไม่อยากกิน พี่จะนั่งนี่ พี่จะนั่งนี่ พ่อ
แซ่บ
โอ้ย พ่อไม่ได้ออกกล้องนะเนี่ย หลบให้พ่อบ้าง
ต้องเอาไหม เอาไหม กินไหม ถ้ากินก็จิ้มเลย อ่ะ มาดูหน่อย
โอ้ย เห็นพ่อเขา
เอา อยากกินด้วยเหรอ เอา พี่น้อง
พี่น้อง อุ้ย กินได้ด้วยเหรอ
อ่ะ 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 เอาคำยังไง ครับ กระเทียมเป็นหัวๆเลย
พ่อจอนหนูนั่งไม่ได้ หนูก็กินไม่ได้
อันไหนลูก อู้ พริกเนี่ย พริกเป็นหน่วยเลยครับมึง
มันนานเกินนะที่หนูจะกินเนี่ย
อ่ะ ขยับมา ลูกก็อยากออกกล้อง อร่อยไหม เยี่ยม อ่ะ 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 ถือเอา อ่ะ จิ้ม คนแล้ว เอา นี่ครับ เป็นช่วงที่แล้วครับ คู่มือ สีหยุ่งๆที่ละ
เอ้ย อันแล้วข้าวหายอ่ะ ข้าวหายไปไหน ข้าวอยู่นี่
เอาเนี่ย อ่ะ ไว้ผม อ่ะ มาร์ตินอ่ะ
มันจะเรียกอะ
เนื้อมะเขือคือเก่า
เปื้อนปาก
เห็นไหม พ่อลืมเอาไมค์มาติดเลย เสียงอะไรที่พ่อได้ยินอยู่หรอกนะครับ ไม่ได้เอาไมค์มาติด
อีกแล้ว
กินอีกไหมเนี่ย
หลบหน่อยมาร์ติน
อ่ะ มันตา
กินไม่ได้
อ่ะ มาร์ตินเนี่ย มาร์ตินเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาข้าวอีกไหม จิ้มเลย โอ้ หล่น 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 อ่ะ จิ้มเลย จิ้มน้ำเลย เออ นั่นแหละ กินเลย บั่ม เออ ทำเหมือนไง ปลามัน มัน ไม่แซ่บ มันตามือเปื้อนหมดแล้วน่ะ เอาอีกไหม โอ้ ลูกชายหล่ากินผักเก่ง หนังมัน
หนูชอบกิน หนูไม่อยาก
ดึง ดึง ดึง
หนูชอบกินแต่อันที่มันเด้งๆ แล้วก็ดึงๆ
ระวังก้างนะ
ค่ะ
แซ่บ บ่คาวเลย ใส่เครื่องหลายๆ
ใครกินอะไรของหนูหมดล่ะ
ผักเนี่ย
กินอะไรของหนู
อันหมด ยังก็พริกหวาน ไปหามากินนะครับ เข้ากันนี่เลย
เฮ้ย อร่อยนะ อร่อยมากเลยพ่อ
ย่านย่อยใส่หัวลูกอยู่ดอก
อิ่ม
อิ่มแล้วไปล้างมือ
พี่นอน ใช่สิครับ
กินอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย
ว่าบ่มีก้างมันก็มีแน่อยู่เด้อครับ
โอ้
แล้วกรอบ กรอบดี
จ้า อยากกินข้าวโพด กินข้าวโพด
ยังเหลืออยู่ครับสองตอน เอาไปกินคาบรุ่น มันโตใหญ่ กินบ่เบิด
เอาเปล่า
Happy birthday to you. Happy birthday.
โอ้ย วุ่นวายคัก แต่ละมื้อ
ไม่กินแล้ว
ว่ากินยัง
ในที่สุดพ่อก็ได้กินคนเดียวแล้วใช่ไหมล่ะ
กินน้ำยังเหรอ ไปไหน
มาสั่งไปล้างมือให้น้อง
ย่างคนตามรถไปแล้ว
กินเป็นตาแซ่บไหม
แซ่บ
แล้วคำใหญ่ๆ ตุยตุยด้วย ลูกอิ่มแล้ว
แต่หนูก็ยังมาดู ไม่เคยใจจดใจจ่อ ไม่ กินหน่อย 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 ขอกินหน่อย กินหน่อย รับค่ะ
ไป ไป กินไปเรื่อย
อันนี้ก็บ่ได้กินโดนเท่ากัน เอา เนื้อมันเนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ ก้อนนี้บ่มีก้างเลย
พี่น้อง พี่น้อง พ่อฉลาด พ่อฉลาด
ครับ ครับโทรศัพท์
พ่อฉลาด
ครับ โทรศัพท์
พ่อฉลาด พ่อฉลาด
ครับ
พ่อฉลาด
ครับ
ป้าป้าป้า นั่น
นี่แหละครับ แต่ละมื้อ ว่าเป็นเลี้ยงลิง ใช่ไหม มาตีเป็นลิงหรือเปล่า เริ่มกินผักก่อน แซ่บ
โอ้โห กันป่า
ตัวเองล้างมือแล้วอย่ามาวุ่นวาย หนังมันนี่กับมัน
แม่อืออืออาอาอาแม่อืออืออาอาอาแม่อืออืออาอาอา
แล้วเอาก้างมันขีบมันออก
แม่อืออืออาอา น้ำหนาว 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 น้ำหนาว
อืม
น้ำหนาว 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 แม่คะ
ค่ะ
แม่นุช
ค่ะ
น้ำหนาว
น้ำหนาวอืม
ทำไมคิดถึงน้ำหนาวเหรอ
น้ำหนาวเหรอ
ไปเล่นกับน้ำหนาวมาเหรอ
น้ำหนาวอ่ะ ค่ะ น้ำหนาว น้ำหนาว
อืม เนี่ย
น้ำหนาว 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 น้ำหนาว
เบิดพอดีเลย
น้ำหนาว
พอดีอิ่ม อันนี้ก็ยังแสบอยู่คือเรา
น้ำหนาว น้ำหนาว
กินกับได้ซุแนว
มากินแบบชาบูพอไป
ศพยาย่าเหรอ
อืม
ศพยาย่าเหรอ
ใครชอบเนย่า
ศพยาย่า
<laughs>
ปาปาน
ทำไมคิดถึงปันปันเหรอ
ศพยาย่า อ้าว
เบิดเรื่องครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้จารจ๊อดซอดแจ้งกับครอบครัวขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้ว สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย